สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาอยู่กับแปลงสระน้ำ ปุ๋ย นะครับ มาว่าเรื่องของปุ๋ย มันใส่ยังไง มันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เราต้องมาทำความเข้าใจนะครับว่า ปุ๋ยของข้าวโพดเนี่ย ข้าวโพดมันกินระยะไหนนะครับ ใส่ระยะไหนถึงจะเหมาะสม ที่สุดและได้ประโยชน์สูงที่สุดนะครับ อย่างเราที่ผ่านมา เราก็ลองพื้นใช่ไหม เราก็ต้องมาพิจารณาก่อน ผมทำข้าวโพดรอบนี้ผมไม่เคยลองพื้นสักลูก เพราะอะไร เราก็รู้นิสัยของดินแล้ว มันงามอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ รู้ยังไงก็ดูก็ปลูกไปก็ดูไปนะครับ ลักษณะนี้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 นะครับ ข้าวโพดเนี่ย ถ้าไม่ได้ลอง นะครับ20 วัน ข้าวโพดจะไม่มี6ใบข้าวโพดจะมีประมาณ4ใบ24 20 วันข้าวโพด20 วันต้องมี7ใบนะครับ6 ถึง 7ใบ ก็ ถ้า20 วันยังไม่ได้ฟุตนะครับ นะแล้วเราไม่ได้ลองพื้นนะ เราก็สันนิษฐานได้เลย นะครับ ว่าดินของเราไม่มีธาตุอาหารอะไรเลยเขาเรียกดินเสีย นะครับดินไม่มีธาตุอาหารอะไรเลยให้ต้นข้าวโพดกินก่อน พอถึงตอนนั้นมันแก้ยังไงนะครับแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนฉีดยาฮอร์โมนครับ ฉีดฮอร์โมน ไม่ว่าฮอร์โมนอะไรก็ได้นะ ฮอร์โมนที่มันมีไนโตรเจนเยอะๆนะครับ เราจะให้ทางใบเพื่อทดแทนการรองพื้น แต่ถ้าเรารู้นิสัยแล้วนะ20 วันนี่โห ทำรุ่นได้เลยอ่ะ20 วันทำรุ่นได้เลย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องลอง นะครับ พอ20 วันทำรุ่นได้ใส่น้ำนะครับไม่ว่าเป็นน้ำหยดน้ำพุ่งนะสปริงเกอร์น้ำหยด น้ำราดอะไรก็ว่าไป เราก็มาดูว่าจะต้องใส่ปุ๋ยรอบไหน ปุ๋ยหนึ่งรอบแรกวันไหนนะครับ ถ้าเราไม่ได้ รองพื้นนะครับ เราจะใส่ปุ๋ยไม่เกิน25 วัน เนาะ แล้วก็ ใส่รอบสุดท้ายก็ไม่เกิน45บอกเลยไม่เกิน45ครับถ้าคุณเกินคุณใส่ปุ๋ยเกิน45นะ อันนี้พูดถึงรอบหลักนะครับ ถ้ารอบเสริมใส่50ใส่55ดอกกำลังออกผมไม่ว่าคุณใส่45แล้วคุณจะเสริมอีกคุณผมไม่ว่าเลย ไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหา แต่ถ้า 40 วัน 45 วันยังไม่ได้ปุ๋ยรอบสุดท้าย รอบแต่งตัวแต่งหน้า คุณเตรียมตัวเท่าทุนได้เลยนะครับ เพราะอะไร เพราะสารอาหารตั้งแต่แรกมันไม่พอครับ ยังไงก็ไม่พอ แต่ถ้าดินคุณดีจริงๆอ่ะคุณก็ไม่ต้องใส่ ปริมาณในการใส่นะครับ โดยรวมแล้วไม่ต่ำกว่าลูกครึ่งต่อไร่ ลูกครึ่ง อ่ะ รอบนี้ 10 ไร่ตรงสระน้ำนะครับ นี่แปลงสระน้ำ10 ไร่ รอบแรกใส่10 ลูกครับ9 ลูก 10 ลูกนี่แหละ จะเป็นอะไรก็ได้ จะเป็นยูเรีย จะเป็นยูเรีย5 ลูก เป็น21 5 ลูกก็ได้ หรือยูเรีย4 ลูก21 3 16 8 8 3ก็ใส่ผสมอัตราก็ดูเอา ผมจะบอกยังไงให้ดูว่าใส่สูตรนี้ แบบนี้แบบนี้นะครับคุณก็ต้องดูดินให้เป็น คุณต้องดูดินให้เป็น ดินเหนียวดินร่วนดินทรายก็ทำไม่เหมือนกัน ระบบน้ำหยดน้ำราดก็ไม่เหมือนกัน อย่างน้ำหยดเงี้ยผมใส่ปุ๋ย13 วัน 14 วันเงี้ยโรยยูเรียไปเลย นิดเดียวนิดเดียว10 ไร่ก็4-5 ลูก ครับ เสร็จปุ๊บก็ รอบ25รอบ30ก็ใส่อีกไร่ละลูก แล้ว45ก็ใส่สัก5 ลูกอะไรเงี้ยรวมกันเป็น20 ลูก10 ไร่ มาแล้วแต่ดินครับ อย่างฝั่งโน้น13 ไร่นะครับ ข้างหลังรวมแปลงข้างคลองกับแปลงต้นโพ13 ไร่ ใส่ปุ๋ย ไม่ถึง20 ลูกอะ17 18 ลูกนะไร่ละลูกนิดๆเองไร่ละลูกเลย มันแล้วแต่นิสัยของข้าวโพด ผมจะบอกว่าให้ดูข้าวโพดเป็นหลักนะครับ เราไม่ต้องดูว่าวันมัน อย่าไปดูวันมาก อย่าไปนับวันเกินนะครับ คุณปลูกวันนี้คุณจำไว้ แล้วคุณไปเกี่ยววันไหนก็แค่นั้นเอง ผมไม่อยากบอกเลยว่า20 วันต้องอย่างนี้ นะ7 วันต้องฉีดยาคุมนะ15 วันต้องอย่างนี้25 วันไม่เกิน ต้องใส่ปุ๋ยต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ยาย่าอย่างนี้ ใช่ไหม30 วันต้องทำอย่างนี้40 วัน45 วันทำอย่างนี้50 วันอย่างนี้ มันไม่ตายตัว ผมบอกเลย แต่ละหน้าก็ไม่ทำไม่เหมือนกัน ใส่ปุ๋ยยังต่างวันกันเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า ปลูกไปปุ๊บ ตั้งเวลาไปเลยครับ ตั้งเวลานับถอยหลังอีก7 วันฉีดยา อีก7 วันฉีดยา อีก7 วันฉีดยา ไม่ใช่ เผอิญมาช่วงนั้นหนอนมันลงเยอะ ไม่ถึง7ครับ5 วัน4 วันนี้ผมซัดแล้ว ส่วนหน้าฝนโอ้โหช่วงนั้นหนอนก็ไม่ค่อยมีผมปล่อยให้10 วันเลยค่อยฉีด ไหม แต่ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น เรา ต้องดูให้เป็น นะครับ ต้องดูต้นข้าวโพดให้เป็นว่า มันต้องมองให้ออกมองงานให้ออกเนี่ย แบบนี้จะไปไงต่อแบบนี้จะฉีดยาอีกไหมแบบนี้จะใส่ปุ๋ยสูตรอะไรอะไร ถ้ามองไม่ออกมันจบนะครับ ข้าวโพดเล็กประมาณนี้ ข้าวโพดเล็กประมาณนี้ใส่ปุ๋ยได้หรือยังหรือฉีดยาหญ้าได้แล้วฉีดยาตัวไหนสมควรจะฉีดตัวไหน ยาฆ่าหญ้ายาคุมไม่เหมือนกันนะครับ คุณบอกผมจะฉีดยาคุมคาราลิส คาราลิสมันไม่ใช่ยาคุม มันคือยาคุมกึ่งฆ่า มันคือยาคุมกึ่งฆ่ามันไม่ใช่ยาคุมนะครับยาคุมก็คืออาทาซินตัวเดียวนะครับ เนาะถ้าเป็นยาคุมหญ้าตัวอื่นฉีดก่อนงอกได้ ฉีดก่อนงอกได้นะ แต่ถ้าข้าวโพดงอกแล้วอาทาซินอย่างเดียวครับบอกเลยอาทาซินอย่างเดียวอาเซโทคอก็ไม่ได้ตายครับ อาเซโทคอมันต้อง ฉีดก่อนงอกนนนะครับ ข้าวโพดงอกยาคุมที่ใช้ได้ตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวเลยนะบอกเลยตัวเดียวไม่มีตัวอื่นนะครับอาทาซิน ส่วนมีโซไตโอนบวกอาทาซินคาราลิสเมอร์เทคอะไรพวกเนี้ย นะขวดขาวฝาเขียวเนี่ย มันคือยาคุมฆ่านะครับต้องฉีดหลัง20วันขึ้นไปแล้ว ข้าวโพดได้คืบหนึ่ง นะครับ เข้าใจตรงกันเนาะ แล้ว ผมทำวิธีเนี้ยน้ำหยดเนี่ย หยอดแห้ง ปลูกข้าวโพดแล้วหญ้าขึ้นพร้อมกับข้าวโพดทำยังไง ฉีดยาชุดครับ ยาชุด 1,300 1,400 ของเจียไต ข้าวโพดไม่เป็นไรครับ ข้าวโพด7วัน10วันไม่สนครับฉีดได้เลย ซ้ำได้ไม่เป็นไร ยอดไม่ขาว ตัวแพงก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าตัวถูกนะ พวกชุดอะไรลิตรละ350ชุดละ750 800มันก็สู้ชุด1,000 กว่าบาทไม่ได้นะครับ5ไร่ก็ชุดหนึ่ง10ไร่นี่ก็2ชุด แต่เราไม่ต้องมาเดินเก็บนะครับเนี่ยมันคุมจนมาถึงเนี่ย นะ แล้วหญ้าก็จะไม่โตแล้ว ข้าวโพด50แล้วเนี่ย53 54วันแล้วเนี่ย หญ้ามันเพิ่งขึ้นเห็นไหมเราคุมมาจนถึงวันนี้ แล้วมันก็ขึ้นแค่แถวนี้แหละครับเนี่ย นะหญ้ามันรกเนาะจากรอบที่แล้ว เดี๋ยวเราก็เอายามาฉีดนะครับฉีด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  ก็ประมาณนั้น เพราะนั้น ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยไม่เกิน ไม่ต่ำกว่าลูกครึ่งต่อไร่เตรียมไว้เลยนะครับ แต่ ข้าวโพด นะครับ ข้าวโพดปีกับข้าวโพดที่เราทำ ตลอดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง เราทำปีหนึ่งครั้งหนึ่งใส่ปุ๋ยไม่เหมือนกันนะ ปีหนึ่งทำตลอดใส่ไม่เหมือนกันนะครับปีหนึ่งทำตลอดต้องใส่เหมือนผม ปีหนึ่งทำครั้งหนึ่งก็ อาจจะใส่รองพื้นแล้วรอบสุดท้ายก็คือ30วัน เพราะดินเขาดี เพราะฉะนั้นต้องดูดินครับ ต้องดูความงาม ว่าดินมัน สามารถพาข้าวโพดไปได้ถึงขนาดไหนครับแล้วเราก็เอาปุ๋ยเนี่ยมาเสริม เติมแต่งมันเข้าไป นะครับ ข้าวโพดออกดอกเนี่ยก็อยู่ประมาณ160เซนเนี่ย170เซนไม่เกินนะครับเนี่ยมันต้องอยู่ในระดับสายตา สูงกว่านี้ก็ไม่ไหวนะครับฝักมันก็จะสูงใช่ไหม นี่อากาศเริ่มร้อนเริ่มคงที่เพี้ยก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับมีแค่รอยกัดกินรอบก่อนเนี่ยเห็นไหม เราก็มุดไปดูสิเพี้ยมันกินไหมมันมีเพี้ยกินไหมมีอะไรกินไหมนะครับ ประมาณนี้นะ เนี่ย มีอะไรมากินมันไหมนะครับปุ๋ยมันเพียงพอหรือเปล่าเนี่ยดูตอนเนี้ย อาการเขาเหลืองหรือเปล่าเขียวดีไหมนะครับ เราตอนนี้ถ้ามันเขียวมันอะไรดีแสดงว่าปุ๋ยเนี่ยเพียงพอแล้วนะครับต้นอวบต้นอั้นดีดูยังไง ก็ประมาณนี้ ถ้าต้นมันผอมนะครับเนี่ยตอนก่อนออกดอกเนี่ย ถ้าต้นมันผอมแสดงว่า เราใส่ปุ๋ย เลี้ยงมันไม่ได้นะครับเลี้ยงมันไม่ถูกมาไม่ถูกใส่ปุ๋ยผิดวันหรือเปล่าปริมาณหรือสูตรยังไงบ้าง ใส่ไนโตรเจนเยอะเกินมันก็ ผอมสูงก็มีเหมือนกันนะครับ ใส่21บ้างใส่16 88บ้างนะครับใส่สูตรเสมอบวกยูเรียหรือจะอะไรก็ มันแล้วแต่ดินของท่านด้วย คุณปลูกข้าวโพดวิธีไหนด้วยไม่ใช่ ใส่ตามมันก็ไม่ได้นะครับ เนี่ย แล้วดูข้าวโพดตอน50 55วันถ้ามันยังเหลืองแสดงว่า ปุ๋ย ไม่พอใช่ไหมครับ ปุ๋ยจากรอบที่แล้วไม่พอ ปุ๋ยจากรอบที่แล้วนะครับ ปริมาณใส่ปุ๋ยไม่พอ ปริมาณไม่พอ ข้าวโพดอยู่ไม่ถึงนะครับ มันก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าคุณไม่รู้จะไปทำยังไง คุณก็ รองพื้น10 ไร่สัก3 ลูกนะครับ3 ลูกไม่เกิน5 2 ลูก3 ลูกก็พอ พอก่อน30คุณก็ใส่เลยครับไร่ละลูก10 ลูก พอรอบ2คุณใส่5 ลูกจบ กระบวนการครับ ถ้าไม่นับรองพื้นคุณใส่ลูกไร่ละลูกครึ่งแค่นั้นเองจบ นี่ก็ถือว่ายังต้นเล็กนะครับเนี่ย ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ พอเราปลูกมาแล้วเราทำต้นได้อะไรได้นะครับ เราก็ต้องมาดูผลผลิตนะครับ ถ้าผลผลิตมันไม่ถึงเกวียน ข้าวโพดอย่างงามเลย ฝักเล็กนิดเดียวเป็นเพราะอะไร ผลผลิตไม่ถึงเกวียนไม่ถึงไร่ละ1 ตัน 500ทำยังไงให้มัน2 ตันนะครับ เราก็ต้องเพิ่ม สูตรนะ ถ้าต้นประมาณนี้เราไม่ได้ไร่ละเกวียนนะครับ คุณก็สันนิษฐานได้เลยว่าคุณใส่สูตรน้อยไป ธาตุอาหารตัวอื่นไม่มี มีแต่ไนโตรเจน คุณเติมแต่ไนโตรเจนใช่ไหม มันก็งามแต่ต้น ผลผลิตไม่ได้ เราไม่ได้ขายต้นนะครับ เราขายฝัก แต่ถ้าคุณทำต้นไม่ได้ฝักก็ไม่ใหญ่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณทำแต่ต้น คุณไม่คำนึงถึงธาตุอาหารที่จะส่งผลถึงฝัก มันก็ ผลผลิตก็ไม่ได้เหมือนกัน นะครับ เนาะ คิดว่าถ้าข้าวโพดไม่ล้มนะครับ เกินเกวียนแน่นอน 7-8 2 ตันอะไรก็ว่าไป <coughs> นะทำนองนี้นะครับ ก็แปลงนี้ก็จะห่างจากแปลงสักอยู่มาเดือนครึ่งนะครับ แล้วก็ห่างจากแปลงข้างคลองแปลงต้นโพอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง ก็ ไล่ๆไป ไล่ๆไปนะครับ อันนี้ก็จะไปเกี่ยวตอนน่าจะหลังสงกรานต์นะครับ หลังสงกรานต์ก็จะทำพอดี ทำต่อครับ ผมไม่สนว่าอากาศเป็นยังไงนะ ยกเว้นหน้าฝน หน้าฝนก็ดูเอา เท่าไหร่ก็เท่านั้น มันไม่ขึ้น มันมับ มันห่าง มันแล้วมันก็ทำใจนะครับ เรามาตั้งใจทำ ผมมาตั้งใจทำในหน้าหนาวกับหน้าร้อนแค่นั้นเอง เนาะ หน้าฝนก็ อาจจะหยอดทีๆหยอดทีๆหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อ ฝักมันไม่ใหญ่แน่นอนครับ ต้นมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น มาอยู่ที่ช่วงนะครับ ถ้าคุณทำหลังวันแม่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหว คุณต้องทำก่อนวันแม่หน้าฝนนะ พอวันแม่แล้วถ้าคุณยังไม่ได้ปลูกนะครับ เรียบร้อยนะคุณก็เจอฝนข้าวโพดยังไม่ทันโตเจอฝนกระหน่ำกระหน่ำกระหน่ำมันก็ไม่ได้ นะครับ ขณะที่ภูเขาก็ยังแกนเลยแกนน้ำมากเกินไป ใช่ไหม ก็ดูเอาละกันนะครับช่วงเวลา ในการปลูกอ่ะมันก็ไม่ได้ยากครับพฤษภากุมภาใช่ไหม มีนาเมษาพฤษภามิถุนาก็นู่นเนี่ย พอปลูกมีนาเสร็จก็มิถุนาก็ทำกรกฎาจนถึงกรกฎาสิงหากันยาตุลา ก็ทำไปถึง เดือนตุลาครับ พอตุลาเสร็จก็จะเข้าหนาวแล้วก็รอฝนปลายฝนต้นหนาวก็มาหนาวเริ่มมาแล้วก็ทำอีกรอบหนึ่ง ทำรอบใหม่ก็แค่นั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไร ส่วนระบบน้ำหยดก็อยู่ได้3รอบครับถ้าคุณดึงคลองดึงสระนะ คุณซื้อใหม่ ในรอบที่คุณคิดว่าคุณทำให้มันดีได้ ก็คือหน้าหนาว ถ้าเป็นผมผมก็จะทำหน้าหนาวก็ซื้อ ในรอบใหม่แล้วเดี๋ยวก็ทิ้งในรอบหนาวหน้า ใช่ไหมรอบเดือนพฤศจิกา เดี๋ยวก็ซื้อใหม่นะครับ ประมาณนั้น มีแค่นี้นะครับ แล้วถามว่าทำไมไม่สูบลาด สูบลาดมันต้องมาเดินย้าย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 นะครับอันนี้แค่เปิดวาล์วเปิดวาล์วยังไง อันนี้ก็เดินเมนมา2เมนนะครับ2ไร่ครึ่งตรงนู้นนะครับ ผมใช้แค่ การเปิดวาล์วแค่นั้นเองเนี่ยเปิดปุ๊บไปนู่นเลย 2-3 ไร่ ไปนู่นเลย ปิดตรงนี้แล้วมาตรงนี้ ไปอีก2ไร่ นู่นอีก2ไร่อะไรทำนองนั้นครับ เราจะไปไหนก็ได้ ผมจะอาศัย ว่างเวลาตรงนี้ต้องไปให้แปลงอื่นนะครับ มันมีหลายแปลง ผมไม่ให้ใครน้ำผมไม่ให้ใครให้น้ำให้ครับผมต้องให้เองครับผมต้องดูเองว่ามัน สุดทุกร่องไหมยังไงกี่ชั่วโมงนะ อัตราการไหลของน้ำนะครับถ้าเกิดว่า2หยดต่อ1วิก็อยู่2ชั่วโมงไม่เกินนะครับ3วันต่อ2ชั่วโมง2ชั่วโมง3วัน4วันได้นะครับ ไม่เกิน4น้ำหยดนะเนี่ย คุณดูเพิ่งหยดไปเมื่อวานเนี่ยคุณดูครับ มันก็ยังชุ่มนะครับมันจะอยู่ได้ถึง3วันไม่นับวันที่ใส่นะครับ ก็4วัน แต่จะให้ดี3วันครับพอใส่วันนี้ปุ๊บ มาลืนมาเรื่องเสร็จปุ๊บก็วันโน้นก็ใส่ได้เลยนะครับอย่าให้รอมันแห้ง ถ้ารอแห้งมันไม่ไหวครับ รอแห้งไม่ไหวหรอก อย่ารอให้ข้าวโพดมันแห้ง อย่ารอให้ดินมันแห้ง ข้าวโพดมันก็ชะงักครับ สมมติว่าคุณรอให้มันแห้ง2 วัน 3 วันข้าวโพดถึงจะฟื้นขึ้นมาเนี่ย คุณเกี่ยววันที่1คุณก็ต้องไปเกี่ยววันที่5คุณเลทไปเรื่อยๆ ถ้าคุณทำข้าวโพดให้เหี่ยว ถ้าคุณทำข้าวโพดเหี่ยว คุณต้องเลทอีก3 วันนะครับ เลทการเก็บเกี่ยว คุณอยากได้ผลผลิตเร็วๆไหม คุณอยากได้เกี่ยวเร็วๆไหม คุณต้องไม่ให้ขาดน้ำครับ ให้มันเจริญเติบโต ให้ข้าวโพดเจริญเติบโตครับ ข้าวโพดจะไม่ชะงัก ข้าวโพดจะยิ่งโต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 แล้วยิ่งเกี่ยวไว แค่นั้นเอง ไม่ได้มีอะไร หลักการไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็ใครสงสัยยังไงก็ โทรสอบถามแล้วกัน ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ